สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่อง YouTube Channel PR กว๊านพะเยา News สสค.พะเยานะคะ พบกับดิฉันนางสาวกาญจนภาเปงโท และนางสาวจินจุธาหวานแก้ว นักวิชาการแรงงานจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยาค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารในเรื่องสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างในงานเกษตรกรรม ตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม พุทธศักราช 2557 ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของงานเกษตรกรรมกันก่อนนะคะ งานเกษตรกรรมหมายถึง งานที่เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การทำนาเกลือสมุทร การประมงที่ไม่ใช่การประมงทะเล ซึ่งไม่ได้จ้างลูกจ้างตลอดปี และไม่ได้ให้ลูกจ้างทำงานในลักษณะที่เป็นงานอุตสาหกรรมต่อเนื่องค่ะ ซึ่งตามกฎกระทรวงฉบับนี้ใช้บังคับกับนายจ้าง ซึ่งมีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไป ซึ่งทำงานในงานเกษตรกรรมที่ไม่ได้จ้างลูกจ้างตลอดปี และไม่ได้ให้ลูกจ้างทำงานในลักษณะที่เป็นงานอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ทั้งนี้หากมีการจ้างลูกจ้างทำงานเกษตรกรรมต่อเนื่องตลอดทั้งปี หรือให้ลูกจ้างทำงานในลักษณะที่เป็นงานอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากงานเกษตรกรรม ให้นายจ้างปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 ค่ะ
ตามกฎกระทรวงฉบับนี้นะคะ ห้ามนายจ้างเรียกรับหลักประกันการทำงาน ห้ามนายจ้างผู้ควบคุมงาน หัวหน้างาน ล่วงเกินทางเพศต่อลูกจ้างในงานเกษตรกรรม ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างในงานเกษตรกรรมทำงาน ยก แบก หาม หาบ ทูล ลาก หรือเข็นของหนัก สำหรับเด็กหญิงไม่เกิน 20 กิโลกรัม สำหรับเด็กชายและหญิงไม่เกิน 25 กิโลกรัม และสำหรับชายไม่เกิน 55 กิโลกรัมค่ะ สำหรับวันหยุดและเวลาพักผ่อนนะคะ ลูกจ้างซึ่งทำงานครบ 180 วัน มีสิทธิ์หยุดพักผ่อนไม่น้อยกว่า 3 วันทำงาน โดยได้รับค่าจ้าง กรณีนายจ้างไม่จัดให้ลูกจ้างหยุดพักผ่อน หรือจัดให้ลูกจ้างหยุดพักผ่อนน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนด ให้นายจ้างจ่ายค่าทำงานในวันหยุดไม่น้อยกว่า 1 เท่า ของอัตราค่าจ้างในวันทำงาน ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง โดยได้รับค่าจ้างตลอดระยะเวลาที่ลา แต่ไม่เกิน 15 วันทำงานค่ะ
ค่ะ ในส่วนของค่าจ้างก็ต้องเป็นเงินเท่านั้น นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างและค่าทำงานในวันหยุดเดือนหนึ่งไม่น้อยกว่า 1 ครั้ง เป็นเงินไทยณสถานที่ทำงานของลูกจ้าง และห้ามนายจ้างหักค่าจ้างเว้นแต่เป็นการหักตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
สำหรับลูกจ้างหญิงนะคะ ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ทำงานที่เกี่ยวกับเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์ที่มีความสั่นสะเทือน งานยก แบก หาม หาบ ทูล ลาก หรือเป็นของหนักเกิน 15 กิโลกรัม ลูกจ้างหญิงมีครรภ์มีสิทธิ์ลา เพื่อคลอดบุตรครรภ์หนึ่งไม่เกิน 98 วันค่ะ ในส่วนของแรงงานเด็กนะคะ ลูกจ้างเด็กห้ามนายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีทำงานในงานเกษตรกรรม นายจ้างสามารถจ้างเด็กอายุระหว่าง 15-18 ปีทำงานเกษตรกรรมได้ แต่ต้องปฏิบัติดังนี้ 1. แจ้งให้พนักงานตรวจแรงงานทราบภายใน 15 วันนับแต่วันที่จ้าง 2. หากเลิกจ้าง ก็ต้องแจ้งให้พนักงานตรวจแรงงานทราบภายใน 7 วัน นับแต่วันที่เลิกจ้าง 3. หากมีการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างของลูกจ้างเด็ก นายจ้างต้องทำบันทึกเก็บไว้ พร้อมให้พนักงานตรวจแรงงานตรวจได้ในเวลาทำการ ให้นายจ้างจัดเวลาพักไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมง ให้แก่ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็ก หลังจากทำงานมาแล้วไม่เกิน 4 ชั่วโมงค่ะ
สำหรับสวัสดิการที่นายจ้างจัดให้แก่ลูกจ้างนั้น ให้นายจ้างจัดให้มีน้ำสะอาดสำหรับดื่มให้เพียงพอแก่ลูกจ้าง กรณีลูกจ้างพักอาศัยอยู่กับนายจ้าง นายจ้างต้องจัดหาที่พักสะอาดถูกสุขลักษณะและปลอดภัยด้วยค่ะ ในส่วนของบทกำหนดโทษนะคะ หากนายจ้างผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวง มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ และกรณีนายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีเป็นลูกจ้าง หรือจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทำงานตามประเภทงานที่ต้องห้ามตามกฎหมาย ต้องระวางโทษปรับตั้งแต่ 400,000 บาทถึง 800,000 บาท ต่อลูกจ้าง 1 คน หรือจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ค่ะในกรณีดังกล่าวนะคะ หากนายจ้างหรือลูกจ้างมีข้อสงสัยสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดหลังเดิมชั้น 2 ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ
ค่ะสำนักงานได้เพิ่มช่องทางการให้บริการประชาชน โดยไม่ต้องออกจากที่พักอาศัย ตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ โดยผ่านช่องทางโทรศัพท์ 054-449-551-3 โทรสาร 054-449-551 ค่ะ และผ่านช่องทาง e-service อีเมล เว็บไซต์ Line Official ของสำนักงาน ชื่อ LINE บัญชีทางการ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา หรือทาง Facebook ของสำนักงานพะเยาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ข้อมูลข่าวสารของสำนักงาน ผ่านทาง YouTube Channel PR กว๊านพะเยา News สสค.พะเยา สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนขอลากันไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกันประเมินความพึงพอใจในการรับชมคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน